โอเคอันนี้យើងចូលមកដល់ហើយណាអឺพี่គាត់យើងចូលមក Art Tree Resort នេះហាងកាហ្វេណាហាងកាហ្វេនៅខាងស្ដាំដៃបាទយើងទៅដើរលេងសិនយើងថតរូបសិននេះចិននេះខ្មែរទាំងអស់
ពេល
នេះ
វិញដែរ
បុគ្គលិកខ្មែរទាំងអស់អូខេណាអឺមើលសេវាគិតផងនឹងមកពីស្រុកខ្មែរមួយគ្នា
មកស្រុកខ្មែរ ជាមួយគ្នា
ប ាទនេះហើយនោះមានអីខ្លះប្រាប់គិតទៅយើងកន្លែងថតរូបច្រើនណាថតរូបស្អាតនេះហើយយើងចូលបានចកខាងខាងនេះគឺចកខាងនេះចូលបាននេះមាននេះនេះនេះអូខេមកអឺយើងចូលទៅមើលក្នុងសិនតាបានខ្ញុំទៅបង្ហាញមើលឲ្យសិនខ្ញុំថយឡើងវិញថយឡើងវិញហើយខ្ញុំប្រមែគ្នាទៅញ៉ាំអីអីចាមកខ្ញុំខ្ញុំជូនទៅក្នុងសិនមកតាមខ្ញុំតាមខ្ញុំអូមានទេភ្លើងទៀតអូទេភ្លើងទូចនេះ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 ជីបានតើទេភ្លើងទូចជីបាន
ជីបានតែ ទិនរួច
ជី អត់ដល់ថ្ងៃណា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 គេឲ្យជីអានេះជីបានទេណាទេភ្លើងទូចមានអាมันទប់ទឹកណានេះយើងចាស់ឡើងនេះយើងណែឡើងឡើងបានតើនេះយើងទៅបានមកឡើងបានមកអត់អីទេមកតាមខ្ញុំមកបានមិនលឺមិនលឺណា
แม่วางนี้หน่อย
สวยมากครับ Art Tree Resort นะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ การพัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับ โอ้โห เป็นสไตล์เยอรมันสไตล์ยุโรปนะครับ มาที่ไรประทับใจนะครับ สวยงามมากวันนี้อากาศเป็นใจครับ แดดออกแต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ โอ้ตกแต่งใหม่สวยงามจริงๆครับ มาคราวก่อนสวยกว่าวันนี้สวยกว่าวันนั้นอีกนะครับอ่านี่យើងបានយើងដើរเลยเลยเรื่องนี้បានទាំងអស់តែបើសិនតែយើងចូលក្នុងនោះគឺพวกនេះណាគេចូលប្រទេសសំណាក់នោះទៅចូលបានតែយើងថតបានយើងបាក់ចូលយើងបាក់ចូលទេយើងដើរប្រហាក់ថតបានអស់នៅណាចូលក្នុងហើយណាអានោះឡើងលើនោះក៏ថតបានបាទនោះហើយណាក៏ដើរអង្គុយអង្គុយសិនបានបានតែយើងចូលទៅក្នុងអត់បានចឹងណាយើងនៅតែលើនេះចឹងណាហ្នឹងហើយអាយើងបាននេះយើងថតស្អាតហើយព្រោះតែនេះអាพวกនេះគេនៅសំណាក់ផាកសំណាក់នៅនោះបានគេចូលបានចឹងណាយើងថតពីកោតបាននេះមកនេះបានទាំងអស់នេះបានสวยงามจริงครับ สวยกว่าวันก่อนอีกเอาที่แล้วมาโอ้โหดูวิวภูเขาสิครับสุดยอดจริงโอ้โหบัวลังมาเลยสะอาดนะปูเลยสะอาด หารูปสะอาด โอ้ Art Tree Resort ไม่ธรรมดาจริงๆสุดยอดมากครับโอ้โห สวยงามมากครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อืมมีวิวของเขาด้วย กอมเทียนะเทียกอมเทียตะกอมอ่ะอ้นอ้นกอมเทียประหยัดเทียนะ กับผู้เจ้าสั้น สะอาดนะสะอาดนะ จบจบ ขณะนี้กำลังมีการทำการทดสอบรถไฟจิ๋วนะครับรถไฟเล็กนะครับคือคันนี้นะครับรถไฟจิ๋ว มาแล้วครับโอ้โหเหมือนของจริงมากครับแต่นั่งได้นะครับการทดสอบรถไฟจิ๋วรถไฟเล็กนะหนึ่งสองสามหกคนนะครับหกคน โอ้นั่งได้สุดยอดมากครับเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ยังไม่เปิดให้บริการกำลังอยู่ระหว่างการทดสอบอันนี้เพิ่งทำใหม่นะครับเพิ่งทำใหม่ นี่รถไฟจิ๋วเป็นไงสุดยอดไหมสุดยอดมาก อันนี้เพิ่งเพิ่งทำใหม่นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูว่าเขาจะจอดตรงไหนนี่คือรางของมันนะรางรถไฟแต่นี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับรถไฟจิ๋ว รถไฟจิ๋ว นี่เหมือนของจริงเลยนี่นั่งแบบนี้เห็นไหมฮะโอ้โหสุดยอดอ้าวถ่ายจากข้างหน้าเลย มาแล้วรถไฟจิ๋ว
แกทำอะไร วิ่งทำไมเหนื่อย
นี่รถไฟจิ๋วนะครับ นี่เป็นไงสวยงามมากครับรถไฟจิ๋ว กำลังทำการทดสอบอยู่นะครับตอนนี้แต่ให้มีคนนั่งทั้งหมดนั่งจริงนะครับหกคน ดูว่าจะวิ่งได้ไหมเพราะว่ามันต้องขึ้นเขาลงเขาด้วยนะครับ ไปแล้วรถไฟจิ๋ว ไปแล้วนะครับโอ้สุดยอด อยู่ระหว่างการทดสอบนะฮะอันนี้ลงเขาไปแล้ววิ่งลงเขานะครับตอนนี้วิ่งลงเขานะครับ Art Tree Resort นะครับ Art Tree Resort โอ้โหตอนลงเขาวิ่งเร็วมาก สุดยอดครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับแต่เป็นสถานที่ที่สวยงามน่าประทับใจนะครับโอ้โหสวยงามมากจริงอันนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะครับผม ก็ตั้งแต่ที่เรามาครั้งล่าสุดนะฮะเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับก็มีการพัฒนาต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีการเอาต้นไม้ใหม่ๆดอกไม้ใหม่ๆมาใส่เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับดูวิวจากข้างบน Top Eye View Bird Eye View นะครับผม ดูว่าจากข้างบนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหสุดยอดมากจริงๆครับโอ้โหมองจากข้างบนนี่สวยงามมากนะครับเพราะว่าเรามองข้างล่างเรามองไม่เห็นภาพเอ่อ Bird Eye View นะครับ อันนี้เรามองเห็นแล้วนะครับ รับรองเอ่อนักเที่ยวมาจะไม่ผิดหวังนะครับมาที่นี่ประทับใจมากๆนะฮะก็จะเป็นสไตล์เอ่อเยอรมันนะครับเยอรมันสไตล์ยุโรปนะครับเป็นเอ่อที่พักนะครับอื ราคาก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ที่พักแต่ละที่ก็จะโอ้โหสวยงามนะเป็นสไตล์ art นะฮะใช้ชื่อว่า Art Tree Resort นะครับ อันนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ มองจากข้างบนเห็นชัดมาก อันนี้จะเป็นเขาใหญ่นะครับ ภูเขาวิวภูเขาเขาใหญ่วันนี้ แดดออกก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนนะครับ ยืนได้สบายครับไม่ร้อน อันนี้เป็นลักษณะเหมือนบอลลูนนะครับ แต่เป็นขึ้นไม่ได้จะเป็นถ่ายรูปได้นะครับ ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ตอนนี้กำลังมีการทดสอบรถไฟจิ๋วนะครับ เดี๋ยวจะมีรถไฟก็จะวิ่งมาแล้ว เป็นสไตล์ เนเธอร์แลนด์นะครับ ฮอลแลนด์เยอรมันแล้วแต่จะทำสไตล์ออกมานะครับ เป็นสไตล์อาคารทรงยุโรปนะครับสวยงามมากๆอันนี้เพิ่งทำใหม่นะครับ ทางรถไฟยังไม่เสร็จเลยนะฮะตรงนี้เราโรยยางมะตอยแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่ได้โรยแต่ว่าเอารถไฟจิ๋วมาวิ่งทดสอบแล้วอีกหน่อยก็จะมีการ ให้เช่ารถไฟจิ๋วนะซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยนะครับ ที่นี่ก็จะมีรถไฟจิ๋วด้วยนะครับโซนนี้เป็นโซนส่วนตัวสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักข้างในก็จะมีสิทธิ์เข้าไป แต่พวกเราก็จะมาได้แค่ข้างนอก แต่ว่าเราก็สามารถถ่ายรูปได้นะฮะแต่ว่าเรายืนขึ้นอยู่ข้างบนเนี้ยเราก็ดูภาพมุมสูงได้นะครับ สวยงามมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆต่อนะครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็คือ Art Tree Resort นะครับผมสุดยอดมากครับผม สวัสดีครับ อันนี้เราก็จะมาดูโซนอื่นๆนะครับนะฮะดูวิวทั่วๆไปโดยรวมนะฮะ นะเดี๋ยวเราก็จะลงในช่อง YouTube นะฮะไกด์เอกคนมักเที่ยวนะครับ เดี๋ยวติดตามได้นะครับ ก็จะไปดูเราจะอัปเดตเอ้ย <laughs> พูดผิดหมดเลย อัปโหลดคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยววันนี้เรามาทริปเขาใหญ่นะครับ อ่าเรามาทริปเขาใหญ่นะฮะ โอ้ต้นไม้นี่ก็สวยโอ้สวยงามมากเลยอ่ะอันนี้มันดอกจริงหรือดอกไม่จริงอะเนี่ยโอ้โหทำไมมันโอ้ดอกจริงด้วยอ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อทำไม ต้นสนเนี่ยมันมีดอกด้วยอ่ะ สวยงามมากครับดูดิ โอ้โหไม่น่าเชื่อดอกจริงนะเนี่ยโอ้โหมันดอกไม้อะไรมี ดอกสวยงามมากเลยอ่ะ โอ้โหต้นไม้นี่คือเขาถึงใช้คำว่า Art Tree Resort มันก็คือเป็นศิลปะนะฮะเกี่ยวกับต้นไม้เห็นไหมต้นไม้แต่ละต้นเขาจะมีราคามากแพงมากแล้วก็สวยมากด้วยนะฮะแต่ผมประหลาดใจที่ต้นสนมีดอกเนี่ยสวยงามมากจริงๆครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นทิวลิปนะฮะโอ้สุดยอดต้นไม้แต่ละต้นเขาจะมีราคามากเลยอันนี้มันลักษณะเหมือนต้นสนนะครับแต่ว่ามันมีดอกนะครับมันดอกมันสีแดงสวยมากด้วย โอ้เป็นต้นไม้ที่แปลกมากเลยนะครับเนี่ยสมชื่อ Art Tree Resort จริงครับเจ้าของ get ไอเดียได้สุดยอดมากครับ ดูดิ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย โอ้สุดยอดมากนี่มีเขาใหญ่ Art Tree นะเขาใหญ่ Art Tree Art Tree Resort นี่ฮะ ดูดิมีดอกด้วยฮะต้นสนดอกกุหลาบนี่ฮะอันนี้ก็ต้นสนสนเหมือนกันนะครับ สนหางกระรอกนะครับเนี่ยสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นตู้โทรศัพท์โบราณนะครับ สถานที่ทุกอันก็สามารถที่จะเอ่อเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรางรถไฟนะครับ เพิ่งทำใหม่ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับเนี่ยยังไม่ได้ลงยางมะตอยเลยยังลงไม่เสร็จเรียบร้อยเลยกำลังทดสอบ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ เฉพาะส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่พักอยู่ในโรงแรมนี่ก็สามารถมีสิทธิ์เข้าไปใช้บริการได้ แต่พวกเรามาถ่ายรูปจากข้างนอกนะฮะเราก็จะมาอยู่ถ่ายจากข้างๆได้ก็สวยเช่นเดียวกันนะฮะ ได้วิวไม่แพ้กันเพียงแต่เราไม่ได้เข้าไปข้างในเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้โทรศัพท์โบราณเหมือนกันนะครับ นี่มีตู้แก๊สโซลีนเติมน้ำมันโบราณด้วยโอ้โหแต่ละอันที่สะสมมานี่สุดยอดอันนี้เป็นห้างกาแฟนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ อ่าส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อ่าทางนี้จะเป็นห้องน้ำก็ทำแต่ละอันที่ทำได้สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายขนมขายของกินนะครับ เนี่ย Mountain โอเคนี่ คือถ่ายรูปออกมาได้สวยมากไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอหรือจะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะสวยงามมากจริงๆที่นี่คือบรรยากาศทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะครับ เหมือนเราได้ไปต่างประเทศเลยนะครับ วันนี้อากาศดีนะฮะมีแดดแต่ก็ไม่ร้อนนะครับผม โอ้สุดยอดไม่น่าเชื่อว่าจะมีจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่สามารถทำออกมาได้สวยงามขนาดนี้นะครับ มีการเพิ่มเติมลงต้นไม้ใหม่ๆด้วยนะครับ มีต้นไม้ใหม่ๆ เขาใหญ่ Art Tree Resort เขาใหญ่ Art Tree นะฮะมีการเอาต้นไม้ใหม่ๆมาเพิ่มเติม เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นรางรถไฟนะครับเนี่ยรางรถไฟ ยังไม่เปิดให้บริการนะครับอยู่ระหว่างการทดสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นสนสนญี่ปุ่นนะครับนี่ต้นแบบเนี้ยก็เรียกต้นสนญี่ปุ่น สามารถเอามาปลูกในประเทศไทยได้ เพราะว่า บนเขาเนี่ยอากาศจะเย็นนะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราดูชัดๆนี่ เห็นไหมฮะสนญี่ปุ่นนะครับ สวยมากนะครับ เห็นไหมมีการ ตัดแต่งให้สวยงามแล้วก็เป็นวิวเป็นมุมถ่ายรูปอย่างดีนะครับ เนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นถ้าเราไปที่สวนญี่ปุ่นก็จะเห็นต้นสนประเภทนี้นะครับ เนี่ยสวยงามมากจริงๆครับ คือมุมถ่ายรูปแต่ละมุมนี่คือ เยอะมากจริงๆครับ โอ้โหดูต้นไม้แต่ละต้นนี่สุดยอดอ่ะ อันนี้ก็เป็นเบียร์สิงห์ จุดขายเบียร์อาจจะมีการขายเบียร์ เบียร์สดนะครับ <laughs> ขายเบียร์สดนี่ตุ๊กตาต่างๆที่เอามาประดับตกแต่งโอ้โหอันนี้ Art Tree Cafe เป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะครับมีเบเกอรี่ อ่านะมีอาหารมีเบเกอรี่ Art Tree Cafe นะครับนี่นะร้านกาแฟเหมือนกันนี่ Art Tree Cafe โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น Art Tree Cafe I love Art Tree Cafe นะครับ นี่ก็ขึ้นไปนั่งเล่นได้เป็นรถโบราณนะครับดัดแปลงให้คนขึ้นไปเล่นถ่ายรูปได้นะครับ อันนี้ก็ตู้หยอดน้ำมันเหมือนกัน ลูกค้าบอกเลยว่า ขอใช้เวลาที่นี่สองชั่วโมง โอ้โห ผมไม่เคยทำกรุ๊ปทัวร์ไหนที่ขออยู่ที่เดียวสองชั่วโมง เพราะลูกค้าบอกว่ามันสวยมากประทับใจ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้างกาแฟเหมือนกันมีสอง สองอันนะครับ คือสวยทุกมุมเลยนะครับ มุมไหนก็สวยหมด I love Art Tree Cafe อืม ชิลจริงๆครับ บรรยากาศวันนี้ก็สบายๆด้วย อันนี้คือรถไฟจิ๋วนะครับเนี่ยลักษณะรถไฟจิ๋วนะครับ นี่สามารถนั่งได้นะครับ คือนั่งบนนี้ได้เลย อันนี้เป็น เป็นตู้รถไฟนะครับ ที่จะเอาไปต่อกับรถไฟจริง ตอนนี้รถไฟหัวขบวนจริงก็กำลังทำการทดสอบอยู่นะครับ อีกไม่นานก็คงจะได้นั่งรถไฟเข้าไปชมข้างในกันนะครับ เป็นรถไฟจิ๋วตอนนี้กำลังนิยมในประเทศไทยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้างกาแฟเหมือนกันนะครับ Art Tree Cafe นะ อันนั้นก็เป็นเขาใหญ่ Art Tree Cafe มีสองด้านนะครับ อ่า แล้วแต่ใครจะนิยมฝั่งไหนนะครับ ด้านนี้ก็มีด้านฝั่งนู้นก็มีนะครับ เนี่ยบรรยากาศวิวก็ประมาณนี้นะครับ อนาคตก็จะเป็นแหล่งจุดเช็คอินที่สำคัญมากแล้วก็ ดีมากๆนะฮะ เป็นจุดเช็คอินที่ ทุกคน น่าจะต้องมาถ้ามาเขาใหญ่ <laughs> ไกลนิดนึงนะครับ แต่ก็คุ้มครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีจุดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันหมายถึงว่าเกี่ยวโยงกันอย่างเช่นตึกทอสคานาเพซซ่าเป็นตึกอาคารอิตาลีนะครับหมู่บ้านอิตาลีอันนั้นก็เป็นจุดเช็คอินนะฮะที่มีเหมือนหอเอนเมืองปิซ่านะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากนี้นะครับเราก็จะมาทีเดียวก็สามารถถ่ายได้ ในหลายๆส่วนนะครับ ก็คุ้มค่านะครับ ถ้าจะมาที่นี่อันนี้ก็จะเป็นห้างกาแฟอีกอันหนึ่งนะฮะอยู่ด้านนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายพวกผลไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ามีผลไม้อะไรบ้าง แต่เมื่อกี้ผมดูแล้วผลไม้ก็ น่าทานนะครับ มีพุทรานมสดด้วย รับรองมาที่นี่จุใจแน่นอน เราปล่อยให้ลูกค้าเดินที่นี่สักสองชั่วโมง เพราะว่านี้ ลูกค้ามาแต่เช้ามาก มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเวลาแปดโมงเช้า มา ลูกค้าเร็วมากวันนี้ได้ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็สามารถผ่านตมมาได้แล้วนะครับ แล้วก็เราก็มีเวลาเยอะ อ่ามีเวลาเยอะจน เอ่อเราเที่ยวได้เต็มที่เลยนะครับ ทริปนี้เขาใหญ่นะครับ ถ้านักท่องเที่ยวสนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับ อ่า เอ็ม พี Tour and Travel นะครับอ่าผมก็ช่อง YouTube ไกด์เอกคนมักเที่ยวนะครับ ก็จะพยายามรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ นะฮะเวลาผมไปเที่ยวที่ไหนผมก็จะอัพโหลดวิดีโอให้ เอฟ ซี ได้ ดูกันนะครับอ่าถ้าอยากมาก็ติดต่อผม ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ ผมเป็น ไกด์นำเที่ยวผมก็จะอัพโหลดวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับผม สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Art Tree Resort นะครับผม เนี่ย อันนี้คือทางเข้านะครับเราเข้ามาข้างในแล้ว บรรยากาศข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ วิวสวยงามมากครับ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ข้างล่างจะเป็น วิวภูเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางรถไฟที่กำลังทำใหม่เป็นรถไฟจิ๋วนะครับอีกไม่นานก็จะเปิดให้บริการแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงกำลังทำรางรถไฟอยู่นะครับ ผมอันนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟจะมีสองฝั่งนะครับ มีฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะครับ ของ Art Tree นะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังปรับปรุงกำลังทำ รางรถไฟจิ๋วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างโอเค ถ้าเราไม่ได้พักอยู่ข้างในเราก็สามารถที่จะเดินถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถเดินมาถ่ายรูปฝั่งนี้ได้นะครับ ได้เช่นเดียวกันก็วิวสวยงามเหมือนกันนะครับ โอเคดูต้นไม้นะครับ คือต้นไม้แต่ละต้นจะมีราคาแพงมาก เขาถึงใช้ชื่อว่า Art Tree Resort นะครับ เป็น นะฮะดูแต่ละต้นโอ้โหแล้วก็มีการเพิ่มต้นไม้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นต้นไม้ที่แปลกๆที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นกันนะครับ แต่ที่นี่มีนะครับ เนี่ยก็จะถ้าพักที่นี่ก็ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ เป็นสไตล์ยุโรปนะครับนี่คือรางรถไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะครับ ดูข้างบนเป็นภาพมุมสูงนะครับ ดูภาพมุมสูง ผมแปลกใจต้นไม้ต้นนี้มากนะครับ เป็นต้นสนอะไรเอ่ยทำไมมันถึง มีดอกด้วยนะครับ มีดอกสวยงามมากนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ของจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นของปลอมทำมาใส่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ เป็นต้นสนแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามีดอกนะฮะสวยงามมากนี่ของจริงนะครับ ดูนะฮะดอกเป็นสี แดงสวยเลยนะครับ ดอกเต็มเลย ดอกจริงนะครับมีพวกแมลงพวกผึ้งพวกอะไรมาเกาะนะฮะ ต้นไม้แปลกมากนะมาดูได้ที่นี่นะครับ Art Tree Resort นะครับ อันนี้คือ บรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ข้างหลังจะเป็นวิวภูเขาเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะอันนี้ก็จะเป็นบอลลูนนะครับ เป็นบอลลูนแต่ไม่ได้ ไม่ได้ลอยนะครับ ให้ถ่ายรูปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันนะครับ ว่า ถ้าเราขึ้นข้างบนแล้วภาพมุมสูงจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะฮะตรงนี้ไม่มีที่จับนะฮะระวังร่วงลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้ นะฮะเป็นที่พักหลากหลายแบบนะครับ ตามสไตล์ Art Tree นะครับ เป็นแนวแบบเอ่อเนเธอร์แลนด์ก็มีนะครับเป็นแนวยุโรปนะฮะ เป็นวิวภูเขาสวยงามมากนะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ เห็นไหมฮะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวเลยสำหรับคนที่เข้ามาพักก็จะเข้าไปข้างในได้ แต่เราไม่เข้าไปเราก็ถ่ายจากข้างนอกได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะวิวสวยงามมากนะครับ Art Tree Resort อันนี้ก็จะรางรถไฟ รางรถไฟจิ๋วนะฮะตอนนี้ก็กำลังทำรางรถไฟคือรางรถไฟทำเสร็จแล้วแต่กำลังเอา ยางมะตอยลงเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีการทดสอบ รถไฟจิ๋วอีกหน่อยก็จะเปิดให้บริการสามารถที่จะเช่ารถไฟจิ๋วนั่งเที่ยวชม Art Tree Resort ได้นะครับ สวยงาม จริงๆครับสุดยอดมากเลยครับตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำอันนี้คือบอลลูนนะครับเนี่ย ที่พักก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวหมดเลยนะครับจะมีน้ำไหลด้วยเป็นลำธารน้ำไหลโอ้โหดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นห้างกาแฟนะฮะอีกด้านหนึ่ง เนี่ยผมจะ สงสัยเรื่องของต้นไม้แต่ละต้นไม่รู้สรรหามาจากไหนนะฮะมีแต่ต้นไม้สวยๆแล้วก็มีราคาแพงแล้วก็เป็นต้นไม้ที่แปลกนะครับเนี่ยสังเกตดูต้นนี้นะครับจะเป็นพวกลักษณะเหมือนตระกูลต้นสนนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นดอกออกสีแนวชมพูชมพูนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆเห็นไหมเห็นดอกไม้นะครับ เป็นสีชมพูนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นดอกออกสีแดงนะครับ อ่าออกสีแดงนะครับ นะออกดอกเต็มเลยนี่ดอกจริงนะฮะไม่ใช่ดอกปลอมนะเป็นดอกจริงเลย อ่าแล้วก็มีพวกเอ่อแมลงพวกผึ้งพวกอะไรมาเกาะนะครับเป็นดอกจริงนะเป็นสีแดงสวยงามมากครับสนอะไรออกดอกสวยแบบนี้นะฮะก็ไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็นที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคลินิกคือตอนนี้จะมีการเอาต้นไม้มาลงเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับผมเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อเดือน เจ็ดปีที่แล้วนะครับยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เอามาเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับเต็มเลย นี่คือภาพมุมสูงนะครับ ภาพมุมสูงก็จะเป็นประมาณนี้สวยงามมากครับที่นี่มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับ ดูดิฮะ โอ้โหต้นสนสนอะไรมีดอกอันนี้ดอกออกสีสี เนี่ยฮะเขียวชมพูแล้วก็มีเอ่อ แมลงมีผึ้งมาเกาะนี่ก็แสดงว่าอันนี้คือดอกจริงนะครับเป็นดอกไม้จริงครับผึ้งเกาะเต็มเลย เห็นไหมครับเนี่ยผึ้งเกาะเต็มเลย สุดยอดมากฮะต้นสนต้นนี้สามารถเอามา เอ่อโชว์ได้นะครับมาติดตั้งที่ เอ่อที่ Art Tree Resort นะครับผม เนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นสนอีกแบบหนึ่งนะฮะเต็มเลยฮะ เนี่ยดูเดี๋ยวออกดอกเต็มเลย ดอกสวยงามมากนะครับแปลกมากเลยนะครับสีแดงเห็นไหมฮะ มีผึ้งมาเกาะเต็มเลยนะครับเนี่ย สุดยอดมากเป็นต้นสนที่สวยงามมากนะครับอันนี้โอเคครับนะอันนี้ก็บรรยากาศโดยรวมของ Art Tree เขาใหญ่นะครับ Art Tree Resort เขาใหญ่นะครับผม เดี๋ยวก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับไกด์เอกคนมักเที่ยวนะครับจะมีการอัปโหลดวิดีโอนะสถานที่ท่องเที่ยวลงเรื่อยๆนะฮะเพื่อติดตามจะได้นักท่องเที่ยวจะได้มาชมได้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็ ราคาเป็นยังไงและอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ ทักมาแชทได้นะครับทักแชทมาคุยกับผมได้นะครับที่ช่องไกด์เอกคนมักเที่ยวนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ มารีวิวกันต่ออีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โหจุใจจริงๆ Art Tree Resort เขาใหญ่นะครับ ดูต้นสนนี่ครับ ต้นสน โอ้โห ต้นสนอะไรออกดอกเป็นสีแดงสวยงามมาก อันนี้ดอกจริงนะครับ ไม่ใช่ดอกปลอมนะ ดอกจริงเพราะว่าจะมีผึ้งมาเกาะที่ดอกด้วยนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับทำสไตล์ คันทรีหน่อยนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่พักนะฮะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ ต้นไม้แต่ละต้นค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็จะดูมีราคานะครับ เป็นไม่รู้สรรหามาจากไหนนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้กำลังทำสวยมากจริงฮะต้นไม้สมชื่อเลยครับ โอ้โห ต้นสนออกดอก สวยจริงๆ Art Tree Resort เป็นสนหางกระรอกนะครับ อันนี้กำลังทำทางรถไฟจิ๋วนะครับ อีกหน่อยก็จะมีรถไฟวิ่งให้บริการเข้าไปเที่ยวชมข้างในได้นะครับ รถไฟจิ๋วนะครับ เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของเขาใหญ่นะครับ อ่านี่มีสไลเดอร์ด้วย สไลเดอร์ลงสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ ไปดูข้างบนว่าถ่ายจากข้างบนมาจะเห็นภาพมุมสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็มีสระว่ายน้ำนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำนี่จะเป็นที่พักนะครับ เห็นไหมฮะ ที่พักสำหรับส่วนตัวสำหรับสระว่ายน้ำอันนี้ก็จะเป็นสไตล์บ้านพักจะเป็นสไตล์นี้เป็นเอ่อเป็นวินเทจนะครับ แล้วก็เป็นกระจกนะครับมีกระจกเยอะมากเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นสนามหญ้าก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบอลลูนนะครับ เป็นบอลลูน อันนี้เป็นเขาใหญ่นะครับ มองเห็นภูเขา อืม บรรยากาศดีจริงๆครับ สวยงามมากครับ เป็นที่นั่งเล่นถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดนะครับ Art Tree Resort นะครับ มาแล้วก็สบายใจ ไม่ผิดหวังนะครับ ที่ได้มาที่นี่ รู้สึกจะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าจะมีการพัฒนาโดยการเอานำต้นไม้ใหม่ๆมาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับ สวยพัฒนาขึ้นตลอดครับ อย่างรถไฟคราวที่แล้วก็ไม่มี เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงจะได้นั่งรถไฟเชิญชมกันแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็ออกมาจากทางเขาใหญ่ออกมาทางตึกทอสคานาพิซซ่านะครับ ออกมาไกลนิดนึงไปทางวังน้ำเขียวนะครับ แต่ยังไม่ถึงวังน้ำเขียวอีกประมาณสามสิบกิโลจะถึงวังน้ำเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นสวนหางกระรอกนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นฮะร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟมีสองสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้อันนี้เป็นตู้เอ่อตู้โทรศัพท์โบราณนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ยฮะที่นี้ ถ่ายมาปุ๊บเขาออกแบบไปสวยมากนะครับเป็นเหมือนต่างประเทศเลยนะครับ สวยงามมากครับ โอ้มีต้นสนญี่ปุ่นด้วยนะฮะอ่าในทางเข้านี่เป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับดูดิฮะต้นสนเนี่ยมันจะมีหลายสีนะครับดอกอะดอกสีแดงบ้างดอกสีชมพูบ้างดอกสีขาวบ้างโอ้โห สน ดอกสวยงามมากครับ ปั๊มน้ำมันโบราณอันนี้ก็ตู้โทรศัพท์โบราณนะครับ เนี่ยมุมนี้เป็นมุมไฮไลท์ที่สวยที่สุดนะครับเวลาถ่ายรูป เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ นี่นักท่องเที่ยวเราก็กำลัง action ถ่ายรูปกันนะครับ นี่สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็น เทียนายเทีย โอ้สบายใจดอเทียมาบ้านได้เล่นกระไรนี่
สบาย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 
ยุบนี้เนาะยุบนี้ยังสวย
ยุคนี้สบายสบายใช่
แต่ยุบนี้ยำยำไว้ยุบนี้นะចង់ញ៉ាំ ไว้
ยุคนี้ยัง
យំអឺទិញវាយទៅមានវាយទៅ
โอเค
អើខ្ញុំទិញទៅណាយប់ យប់នេះណា
นั่ง โอเคជួប នេះ
ញ៉ាំ មានយើងថាសភាពស្អាត នៅក្នុងសណ្ឋាគារណា
ហ្នឹងហើយ អូខេ
យប់នេះជគេងទេញ៉ាំតែយប់ថ្ងៃមុនណា
ហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយហ្នឹងអូខេ
យើងងើបពេលណាបានញ៉ាំអូខេ นี่ห้างกาแฟ อืมจะห้างกาแฟเหมือนกันนะครับอ๋อเป็นไม้ไผ่เป็นโดมนะครับอืมอันนี้จะเป็นสวนญี่ปุ่นนะครับสวนญี่ปุ่น ที่สวยงามมากนะครับเป็นสวนญี่ปุ่นนะถ้าเราไปสวนญี่ปุ่นเราก็จะเห็นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยสวนญี่ปุ่นสวยงามมากครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้อันนี้จะเป็น <laughs> ตู้เบียร์สดของสิงหาเบียร์ตู้เบียร์สดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลไม้เราไปซื้อผลไม้กันนะครับ นี่เราไปซื้อผลไม้กัน ข้างหน้ามีร้านขายผลไม้นะครับอันนี้แต่ก่อนไม่มีนะตอนมาตอนเดือนเดือนเจ็ดยังไม่มีอันนี้เพิ่งทำใหม่นะครับ เห็นไหมร้านผักขายผลไม้ขายองุ่นไร้เมล็ดขายไวน์นี่ร้านขายไวน์นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยคอยดูแลลูกค้าเข้าออกตลอดมี สามสี่ คนเลยนะครับอันนี้เป็นลานจอดรถนะครับอันนี้เป็นร้านขายผลไม้ด้านหน้าของ เอ่อ Art Tree Resort นะครับผมจุดเช็คอินแห่งใหม่สวยงามมากครับมาเขาใหญ่ก็ไม่น่าพลาดที่นี่นะครับมาแล้วประทับใจได้รูปภาพสวยๆงามๆเยอะแยะมากมายนะครับสวยงามจริงครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ